แผ่นดินไหวพี่น้อง
ไป
แผ่นดินไหวพอน้ำไหม น้ำอยู่ในสาไหม
มันที่ ย่าน
โอ้
ว้าแผ่นดินไหวของจะเคยเห็นในที่
โอ้
ในที่เถียงเฮาจะบ่ล่มบ่
คุณน่ะ โอ้ยผู้ใดจับกล้องจับนั่นทันบ่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ้านซับแผ่นดินไหว
เออ เออเกิดมาหัวแต่เคยเห็น
เอาเอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอา เอาคือเป็นจังซั่น
อืม
หืม มันสมศรี
อ๋อของฉันอาทิตย์
ฮะ เอา มันคือไหวอยู่หม้องเดียวสิแม่นบ่
เงินใบทิศ
เอาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้อง เบิ่งพุ่นน่ะ น้ำอยู่ซื่อๆนี่น่ะ
อืม อาทิตย์นี่เป็นเจ้าอันสาเฮานี่ติ
เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งปาด นี่มันยังเถียงน้ำมันยังเขย่าเขย่าอยู่เนี่ย โอ
อืม้
ยเกิดมาไหม เกิดมาหัวจะเคยเห็นแผ่นดินไหว พุ่นน่ะพี่น้อง มันบ่มีหยังนี่น่ะในสาลุงจงน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ ปาดเกิดมาหัวจะเคยเห็น
อืมปรากฏการณ์แปลกว่ะ มันบ่แม่นเป็นตาหน้าเฮานี่ติอาทิตย์ ฮะ
บ่อนั่นเป็นบ่ บ่อนั่นก็เป็น
เป็นบ่ ไปเบิ่งดูล่ะ
โอ้อยู่ซื่อๆลุงจงก็ป้าเสริมอยู่เถียงนาพี่น้องกำลังพักเที่ยง อยู่ซื่อๆคือจัง เป็น เถียงนาเขย่าเขย่านี่ล่ะเบิ่งรถสาน้ำอยู่ในสาเขย่าเลยแม่พี่น้อง
ผมคือ
บ่บ่อนี่ก็เป็น
เป็นบ่
เป็นพุ่นน่ะ
โอ้ ป้าเป็นอีหลีอ่ะ ว่าไอ้ที่แผ่นดินไหวตัวไหนเจ๊
แผ่นดินไหวโอ้หลายลิตรนี่นี่
อืมไปเบิ่งดูสองสานั้นเป็นบ่ โอ้เป็นด้วยเฮ็ด
เอ้า ปาดบ้านซับแผ่นดินไหวพี่น้องโอ้เถอะเบิ่งฟังข่าวเด้อบาดเนี่ย แต่ว่าบ่อนี่เห็นเห็นชัดเลยครับเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยน้ำขึ้นเป็น น้ำขึ้นเป็นห้าสิบเซนนะครับเพราะนั้นน้ำกระชอกขึ้นห้าสิบเซนนะจาก จากจากพื้นน้ำเดิม ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นคือกันเป็นทุกบ่อเลย อืม นะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปรากฏการณ์ธรรมชาติเบิ่งพุ่นน่ะ ทั้งทั้งที่น้ำหน่อยๆนี่เนี่ยน้ำหน่อยๆในบ่อน้ำหน่อยๆแล้วก็มันบ่มีลมบ่มีหยังเลยนี่เนี่ย บ่มีคนลงนี่ครับ เบิ่งน้ำมันเขย่าได้ โอ้
เป็นตัวหลายที่
แต่บ่อนี่กับบ่อบ่อบ่อ นี่บ่อนี่คือกันพี่น้อง
เป็น
พูดนะ
มันเป็นเบิดบ่หือ
ถ้าฟังข่าวหลดมือแรง
เพราะว่ามันอันอันนี้มันมันลงต่ำแม่นบ่ พื้นพื้นสาเฮามันอยู่ต่ำแม่นบ่มันก็เลยเห็นผิวน้ำจังซี่นะ
อืม อืม
แต่ว่าเฮาอยู่ถึงเถียงน้ำมันก็อ่อนเอ็นอยู่เด้จิ
เจียงนาก็หมึนหัวเลยบางหัน
เหมือนว่าหนูหนูว่ามันหนูเอ้า
ทันเซาอยู่พี่น้องยังบ่ทันเซาอยู่
อืมนั่นอยู่
น้ำยังน้ำยังกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะ เบิ่งนั่นน่ะ อ่า aftershock สิมี aftershock อยู่ในเบิ่งทรงอ่ะ <laughs> โอ้ เป็นไปได้พี่น้องบ้านซับแห่งแล้งกันดารอยู่ใกล้เขา เกิดแผ่นดินไหวครับตอนนี้มี aftershock นี่ เบิ่ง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 ผักเบิ่งน้ำมันเขย่า โอ้ สุดยอดเรื่องดีหรือบ่ดีเนาะเนี่ยเนาะ
สั่นเด้เนาะ จังหวะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีหรือบ่ดีเนาะเนาะ
มันแปลว่าหยัง
มันแปลว่าหยังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้นะ
มันแม่นมันสิเป็นนั่นคือจังต่างประเทศอยู่ แม่จง
เบิ่งนะสังเกตเบิ่งน้ำนะพี่น้องเบิ่งน้ำนะ
มันบ่ทันได้เซานี่บ่ทันได้เซาเดะเนี่ย
ยังบ่ทันเซาอยู่ ตอนมันตอนมันตอนมันสะเทือนที่แรกลุงจงกับป้าเสริมคือจังสิหากนี่พี่น้องนั่งอยู่เทิงเถียงนา เป็นผะอืดผะอมคือจังสิหากเนี่ย ที่ไหนได้แผ่นดินไหวพี่น้องโอ้ยเกิดมาก็ได้ สงสัยสิ
เจอโดยตาตัวเองแน่นอน
<laughs> ตายตายบ่เสียสัตว์เกิดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเจอแผ่นดินไหวตายบ่เสียสัตว์เกิดแล้วพี่น้อง
อันนี้จง อยู่นี่
ยังบ่ทันเซาอยู่ดินี่ยังบ่ทันเซาอยู่
หนูคงย่านอันนั้นอยู่
ยังเขย่าเขย่าอยู่พี่น้อง
ยังย่านอันนั้นทางลงอยู่ไอ้ที่
นะ อืม
มันสิบ่เป็นเบิดเตวางซั่นไอ้ที่ มันสิเป็นไปเบิดบ่ฮึ ไปเบิ่งสระบ่ใหญ่มันเป็นบ่ล่ะ
มันก็ บ่ยังแล้วครับมันเป็นก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เพราะมันเซาแล้ว
มันเซาแล้ว มันนั่น
บ่เซามันก็มันก็ค่อยแล้วนะ
อืม
โอ้แฮงอีหลีเด้พี่น้องว่าหั่น
เนี่ยเนาะจังว่าน้ำนั่น โยกไปโยกมาเนาะ
น้ำน้ำน้ำมัน น้ำมันกระชอกขึ้นประมาณจักห้าสิบเซนได้พี่น้องขึ้นแบบโอ้เป็นคลื่นเลยอะ
ขึ้นทะเลเลยอ่ะ
น้ำอยู่ในสระดีๆคลื่นคลื่นขึ้นประมาณห้าสิบเซนน่ะสูงห้าสิบเซนน่ะพี่น้อง
คือจังมันมันมันนั่น ตีตี
ลุงจงเกียบทายบ่ทัน
น้ำขึ้น
พอดีลุงจงเอ่อ
คิดบ่ทันแล้ว
นอนอยู่ในเป
แต่ที่แรกอะถ่ายรูปซื่อๆ
อยู่ในเปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายขึ้นถ่ายบ่ทัน <laughs>
ถ่ายรูปถ่ายรูปแม่นบ่หนูบอกว่าถ่ายวิดีโอ
มันถ่ายบ่ทัน สิ